โลกกำลังรบกันเรื่องพลังงานสะอาด สหรัฐมี สอง ขุนพล SMR ตัวตึง OKLO กับ NuScale แต่ระหว่างที่ สอง บริษัทนี้ซัดกันสนุก ก็มียักษ์ลับกลับตื่นขึ้นมาซะอย่างนั้น เรียกว่าพลิกตำราแทบไม่ทัน มันจะเป็นใคร มีผลต่อโลกนี้ยังไง ลุงจะเล่าให้ฟัง SMR หรือ Small Modular Reactor คือเตานิวเคลียร์ขนาดเล็กที่ออกแบบให้ปลอดภัย ติดตั้งง่าย และใช้พลังงานได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โลกเริ่มเห็นว่า SMR แทนถ่านหิน โดยเฉพาะในยุคที่ AI Data Center และหุ่นยนต์กินไฟเป็นปีศาจแม้กลุ่มทุนฟอสซิลจะไม่ให้มันเกิดง่ายๆ OKLO เป็นสตาร์ทอัพจาก Y Combinator เตาขนาด หนึ่งจุดห้า ถึง สิบห้า เมกะวัตต์ ใช้ Fast Reactor บวกเชื้อเพลิง HALEU อยู่ได้นาน สิบ ปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง เป้าคือขายไฟให้ Tech Company Data Center และฐานทัพ ที่เด็ดคือ Sam Altman CEO OpenAI นั่งเป็นประธานบอร์ดทำให้ Narrative แรงที่สุดในตลาด แต่ยังไม่มีใบอนุญาตและยังไม่สร้างเตาจริงเลยสักเครื่อง NuScale เป็นบริษัทอเมริกันเจ้าแรกที่ได้ใบอนุญาต NRC จากรัฐบาล เตาใหญ่ เจ็ดสิบเจ็ด เมกะวัตต์ใช้เทคโนโลยี Light Water มีดีลกับรัฐบาลแต่เจอปัญหาคลาสสิก ต้นทุนโหด บางโปรเจกต์ต้องล้มกลางทาง ระหว่าง OKLO กับ NuScale กำลังซัดกันแบบเทคโนโลยีกับใบอนุญาต ก็มีม้ามืด สอง ตัวมาเงียบๆ แต่เอาจริง ตัวที่ หนึ่ง Terra Power กำลังสร้างเตาขนาด สามร้อยสี่จุดห้า เมกะวัตต์ในรัฐไวโอมิง ใช้โซเดียมหลอมเหลวและระบบเก็บพลังงานในตัว ได้เงินสนับสนุนจาก GE Hitachi กระทรวงพลังงานสหรัฐ บิลเกตคือผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุด ตัวที่ สอง คือจีน พัฒนาเตา Molten Salt Thorium Reactor ใช้แร่ Thorium ที่จีนมีเยอะที่สุดในโลกเสถียรของเสียต่ำกว่ายูเรเนียม และเติมเชื้อเพลิงขณะเครื่องงานทำงานได้ และในปี สองพันยี่สิบห้า ได้เปิดใช้งานเชิงพาณิชย์เป็นแล้ว เงียบๆ แต่ฟาดเรียบก่อนทุกคน OKLO ยังอยู่ในกระดานแบบ narrative แรง NuScale มีใบอนุญาต แต่ต้นทุนหนัก Terra Power ยังไม่ IPO แต่เราก็นี้โหดและทุนนะ ตื่นเปิดเตาแล้วนำหน้าไปแล้วหนึ่งก้าวหรือว่า Rare Earth อย่าง Thorium จากพี่จีนนี่แหละ ที่จะเผากระดานนี้ทั้งหมด
ถ้าชอบไอเดียเปลี่ยนโลกแบบนี้ กดติดตามไว้เลยครับ ลุงจะหามาเล่าให้ฟัง